ตอนนี้ต้องเรียกว่าเป็นเหตุบังเอิญจริงๆนะครับได้มีโอกาสมาเจอรุ่นน้องที่โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา
ครับ
แต่ว่าเป็นถึงรองนายกเมืองพัทยานะครับคุณวีรวัฒน์นะครับผมต้องจับมือก่อนในฐานะเพื่อนฝูงแล้วก็หวัดดีเพราะว่ารุ่นใหญ่แล้วสวัสดี
ครับ ครับ
ก็ดูการเจริญเติบโตหรือดูการพัฒนาของพัทยามาอย่างต่อเนื่องใน 4 ปีข้างหน้าเนี่ยเมืองพัทยาจะเป็นแบบไหน
ครับต้องบอกว่าจุดขายของเราต้องบอกว่าเรามีความหลากหลาย
อืม
นะครับเรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่นักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเนี่ยเข้ามาเมืองพัทยาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทั้งกลางวันก็ดีกลางคืนก็ดีนะครับหรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกเรื่องของการช้อปปิ้งต่างๆเนี่ย
อืม อืม
เรียกว่าเรามีครบวงจรดีกว่าเรียกว่า
ครับ ครบเลยใช่
ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยผมเชื่อว่าในหัวเมืองใหญ่ๆทั่วโลกทุกที่มีเหมือนกันหมด
อืม
แต่ว่าเรามีระบบ Security เรามีเรื่องของกล้องวงจรปิดได้
จะมีกล้องวงจรปิดติดอยู่นะครับ
ครับ ครับแล้วก็ในจุดเสี่ยงต่างๆของเมืองพัทยาเนี่ยเราก็จะมีกล้องพวกนี้ด้วยเรียกว่าเราพยายามที่จะขยายโครงการพวกนี้ทุกๆปีอยู่แล้ว
ครับ อ่าฮะ
นะครับในส่วนของตรงนี้แล้วก็ได้เปิดโครงการอบรมอาสาสมัครของตำรวจท่องเที่ยว
อืม
นะครับมีทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศมาเป็นอาสาสมัครประมาณเกือบ200กว่าคน
ในเมืองพัทยานี้
ใช่
อาสาสมัครก็จะเป็นประชาชนทั่วไป
เป็น volunteer ครับเป็นประชาชนทั่วไปซึ่งก็มีการคัดเลือกขึ้นมาแล้วก็มีชาวต่างประเทศวันนี้เห็นมีทั้งคนลาวมีทั้งอังกฤษออสเตรเลียมาจากหลายประเทศเลยครับซึ่งตรงนี้ถือว่ามีประโยชน์มากเลยว่าเวลานักท่องเที่ยวมีปัญหาพวกนี้จะเป็นตัวที่ช่วยนักท่องเที่ยวอย่างดีตอนนี้เองเนี่ยเรามีการลงทุนของห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆเนี่ยก็มาเกิดที่เมืองพัทยา
volunteer ทั่วไป ครับ ฮะ ครับ ครับ
โรงแรมใหญ่ๆระดับ5ดาวตอนนี้ก็กำลัง
ครับ
เกิดเพิ่มอีกที่เมืองพัทยาหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยท่านนายกเองนะครับวางโครงการในอนาคตคุณจอยจะเห็นว่าเมืองพัทยาจะมีรถไฟฟ้า
ครับ
ตรงท่าเทียบเรือแหลมบริหายเนี่ยจะเป็น parking ใหญ่เลยซึ่ง parking สำหรับคนที่จะไปเกาะล้าน
มีล่าสุดก็คือเรื่องของ FTTX หรือ Fiber to the X ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
วันนั้นผมดูตอนเซ็น MOU กัน
ครับครับ
เซ็น MOU กันก็ตอนนี้รู้สึกว่าก็เริ่มดำเนินการแล้วนะครับแต่ก็คงต้องใช้เวลาในระยะหนึ่งเรียกว่าเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเราพยายามที่จะสร้างให้กับนักท่องเที่ยวเนี่ยเมื่อเข้ามาบ้านเราแล้วนอกจากเขาจะมาท่องเที่ยวอย่างเดียวเราอยากเห็นเขามาทำธุรกิจที่บ้านเรา
ครับครับ ครับ ครับ
เขามาลงทุนที่บ้านเราเขามานอนเล่นอยู่ชายหาดก็อย่างที่คุณจรเคยบอกเล่นอินเทอร์เน็ตได้อะไรที่คุณจรเคยเสนอว่าพอ
ใช่ใช่
กดเข้าเบอร์ส่วนกลางปุ๊บมีส่วนลดมาหาเลยที่มือถือ
ถูกใช่เป็นการ return SMS มาที่อันนั้นก็คือสมัยที่ผมอยู่แถวๆนี้เหมือนกัน
ใช่
<laughs> ก็เป็นคนเด็กเป็นเด็กชลบุรีเช่นกันเมื่อสักครู่เราได้พูดถึงเรื่องของกล้องวงจรปิดเพื่อความปลอดภัย
ครับ
security ของเมืองพัทยา ถัดลงมานั้นเราได้พูดถึงรถไฟฟ้าที่มีโครงการที่จะสร้างความสะดวกให้กับผู้ที่มาท่องเที่ยวในเมืองพัทยา
ครับ ครับ
เราได้พูดถึง FTTX Fiber to the X ที่พัทยานะครับได้เป็นเมืองตัวอย่างในการ
ครับ
ที่จะสร้างระบบ fiber optic แบบครบวงจรในทุกลักษณะนะครับเป็นข่าวดีทั้งสิ้น
ครับ
สุดท้ายนี้ขอแสดงความยินดีนะครับกับรองนายกรวมไปถึงท่านนายกด้วย
ครับผม
แล้วก็ทุกๆคนที่อยู่เบื้องหลังการทำให้พัทยานั้นเป็น city แห่งอนาคต
ครับ ครับ
แล้วก็ขอขอบคุณมากครับท่านรองนายกครับผม
ครับครับสวัสดีครับ